สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาเราปลูกผักสลัดเนี่ย ใช้แสลมสีอะไรดี สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังคิดหรือว่ากำลังจะปลูกผักสลัดอะไรยังไงก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของผมเนี่ยคือผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาเนี่ยครับเข้าปีที่ 4 แล้วครับ ซึ่งแนวทางการทำของผมเนี่ยคือผมก็ปลูกปกตินี่นะครับ แต่ว่าไม่เคยมีการวัดค่าน้ำ เราจะปลูกกันโดยการใช้ น้ำประปา น้ำบาดาล แล้วก็น้ำธรรมชาติครับผม ในส่วนของตรงนี้ผมอยู่อีสาน ก็ในส่วนของน้ำกร่อย ไม่มีตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าน้ำกร่อยเป็นยังไงกับในส่วนของปุ๋ยในการวัดค่าน้ำตรงนี้ แต่เราไม่มีการวัดค่าน้ำครับ มาดูกันครับว่าแสลม ซึ่งผมเคยใช้มีสีขาว สีเขียว สีเงิน สีดำ ขนาดเท่าไหร่มาดูกันครับ จะแชร์จากประสบการณ์นะครับ ตรงนี้ 4 ปีแล้วมาดูครับ อันนี้เป็นโรงหลังบ้านผมนะครับ ยาวไปสุดนู้น แล้วก็มีโรงเล็กต่ออีกฝั่งนู้น ตรงนี้เป็นสีดำ สีดำ สีดำผมเคยใช้แบบถักหนากับถักบาง ผมไม่แน่ใจมีถัก2ถัก3ยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ ผมใช้แบบนี้ เมื่อก่อนผมใช้แบบถักหนา คือหนากว่านี้เลย 50 เหมือนกันครับ ปรากฏว่าผักยืด จุดนี้เลยครับ ยืดประจำเลย ผมก็ เลยเปลี่ยนเป็นแบบบางทั้งหมด อาการยืดก็หายไป แต่แล้วทีนี้ มันจะมีตรงที่ว่าแสลมสีขาว สีเงิน สีเขียว สีดำต่างกันยังไง อันนี้ผม ไม่อิงใครนะ ผมเอาจากประสบการณ์ผมเลย ที่ผมเจอมาสีขาวกับสีเงินบ้านผมในฤดูร้อนในร้อนมากครับ บุรีรัมย์ ความร้อนผมเชื่อว่าไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน พอถึงหน้าร้อนเนี่ยผักสลบแดดมากๆเลยของผมนะครับ สีขาวกับสีเงินเนี่ยไม่ไหว ผมต้องเอาออก ส่วนทีนี้จะเหลือแค่สีดำกับสีเขียวทำไมของผมมีลายดำกับเขียวมันต่างกันยังไง คือตรงนี้ผมบอกกับเพื่อนๆเลยครับว่าปัจจัยเหมือนกันที่ผมเคยทำคลิปโรงฝั่งนู้นครับ จะเป็นสีเขียว แต่ผมไม่ถ่ายฝั่งนู้นเพราะผมเก็บหมดแล้ว คือสีเขียวกับสีดำเนี่ย มันโตแตกต่างกันครับ ปัจจัยแวดล้อมเหมือนกันหมดเลย สภาพอากาศผมอันเดียวกันใส่ปุ๋ยเท่ากันน้ำเหมือนกันเมล็ดพันธุ์ก็อันเดียวกัน เหมือนกันหมดเลยต่างกันที่แสลมฝั่งนู้นเขียวกับตรงนี้ก็ได้ฮะนี่ตรงนี้เขียวตรงนี้ดำอันนี้ผมเปลี่ยนเพราะว่า มันขาดผมก็เลยเปลี่ยน สีเขียวจะดีกว่าครับในส่วนของผมนะ ประสบการณ์ผมปลูกถ้าผมเปลี่ยนใหม่ แต่ผมไม่เปลี่ยนเลยหรอกครับมันยังใช้ได้ ถ้ามันขาดผมก็ไปเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะว่าสีเขียวในการปลูกของผมต้นใหญ่เจริญเติบโตได้ดีกว่าสีดำแบบเห็นได้ชัดสีเขียวผมถักแบบนี้ครับเนี่ย ถักบาง ถักบางๆเลยแบบนี้ฮะแสลม50นะครับดำก็50เขียวก็50ผมใช้แสลม50เท่านั้นแบบถักบาง เนี่ยฮะสภาพผักก็ตามเนี่ยฮะเนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้เลย กล้องผมเนี่ยเวลาทิ่มลงนี่ออกแดงเลย อ่ะนี่ฮะดูครับอันนี้เป็นกรีนคอรอนอันนี้ก็เริ่มเก็บแล้วครับ ตอนนี้อายุเยอะหน่อย41วัน วันเนี้ยที่ผมทำคลิปนี้41วัน ฟิลเล่41ตัวนี้ลดมา6วันช่วงนี้ผมจำได้ไม่ใช่5เป็น6วันลดออกมา41เป็น35หรือ36วันนี่เป็นอย่างนี้ ตัวนี้36คอส36 Red Oak Green Oak 36ฟิลเล่ชุดนี้36แล้วก็ลดไปอีก5เป็นฝั่งนู้น36 31วัน ช่วงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะครับนี่31ไผ่ตรงนู้นก็เป็น26วันไล่ไปเรื่อยๆแต่ผมจะขาดไปรุ่นหนึ่ง แค่นั้น เพราะว่า คุณครูสมหญิงผม แย่งต้นพันธุ์ไป1ชุดไม่เป็นไรครับลูกสวนถึงเวลาผมก็เอาของเขาขายเหมือนเดิม เนี่ยฮะแบบนี้ง่ายๆครับสแลม คือในส่วนของผมนะ ผมจะ ใช้สีเขียว ดีกว่าสีอื่นๆ เพราะว่าปีที่แล้วสีเงินกับสีขาวเนี่ย ทำร้ายจิตใจผมมากเลย <laughs> เรียบร้อยครับผักผมเฉาแดดมากเลยเพราะบุรีรัมย์บ้านผมร้อนแต่ถ้าเป็นฤดูอื่นเนี่ยฤดูหนาวฤดูฝนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่จะดีด้วยซ้ำถ้าเป็นสีพวกนั้นผักจะได้ไม่ยืดแต่ว่าของผมใช้ดำกับเขียวก็ไม่ยืดครับแต่ว่า จะทำให้ผักเติบโตดีเนี่ยสำหรับผมสีเขียวเท่านั้นครับ อันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับไปปรับใช้เอาเองนะครับผมว่าจะทำแบบไหนยังไงในส่วนตรงนี้การทำเกษตรไม่มีถูกไม่มีผิดต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่าหยุดพัฒนามาตรฐานอย่างผมคิดว่ามาตรฐานของสวนเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่คงที่ไว้แต่จะต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อ active ตัวเองอ่ะแค่นี้ครับ ง่ายๆในส่วนของสแลมคลุมหลังคาโรงเรือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ